แล้วก็มาถึง 5.13 นะครับ เพิ่มการทำงานแบบเป็นเวลานะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่าเวลานะครับ เพราะว่า EA เนี่ย เรื่องการตั้งค่าเวลาเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับสำคัญนะครับ EA ก็เหมือนเครื่องจักรตัวหนึ่งนะฮะ เราไม่สามารถรันได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง การเทรดเนี่ยมันจะต้องมีเวลาในการเทรดของมันนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยตลาดก็มีช่วงที่sideway ช่วงที่ตลาดวิ่งบ้าง ตลาดไม่วิ่งบ้างนะครับ อาจจะเป็นช่วง เวลาเปิดปิดตลาดก็ได้ครับ คราวนี้เราจะตั้งเป็นแบบ เวลาแล้วกันนะครับ เอาเป็น int นะฮะ start halt ก็คือ เริ่มที่ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผม เอาเป็นสักตอน 13 แล้วกัน แล้วก็จบที่ตอน 5 โมงเย็นเนาะ 17นะฮะ เรื่องการตั้งค่าเสร็จแล้ว คราวนี้เราก็มาถึง เวลาบ้างครับ ก็ใส่คุมไปเลยฮะ ใส่คุมการทำงานของมันทั้งหมดเลยนะฮะ ตรวจสอบว่า ชั่วโมงเนี่ย เวลาชั่วโมงเนี่ย มากกว่าเวลาที่เริ่มหรือยังนะครับ อย่างเช่นเราตั้งไว้ 13 ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่ามันยังเป็น 12 อยู่เนี่ย ก็จะ ยังไม่เริ่มทำงานนะฮะ พร้อมกับ ชั่วโมงเนี่ย ยังน้อยอยู่ ยังน้อยกว่า end นะครับ end halt อยู่ เรียบร้อยครับ เท่านี้ฮะ เราก็สามารถตั้งค่าเวลาได้แล้วครับ ง่ายๆเลยนะ ครับ <coughs> end halt นะ แล้วก็คือเนี่ย ถ้าหากว่าเห็นไหมครับ ถ้าหากว่าอย่างเช่น จะเข้าเงื่อนไขแรกได้เนี่ย ก็คือต้องมากกว่า 13 ขึ้นไป อย่างเช่น 15 เงี้ยนะฮะ แต่ว่าจะเข้าได้ก็ต้องเข้าเงื่อนไข 2 ด้วยก็คือไม่เกินนะครับ ไม่เกิน end halt ไม่เกิน 17 นั่นเอง นะครับ ก็คือระหว่าง 13 ถึง 17 นะครับ จะสามารถรันได้ พร้อมกับ เราก็สร้างคอมเมนต์เข้าไปครับว่าให้รู้ว่าตอนนี้ EA รันอยู่นะฮะ EA running EA is running นะฮะ ถ้าหากว่า EA ไม่รันเนี่ย ก็จะเนี่ยครับ อยู่ในขอบเขตนี้นะครับ else ก็คือไม่เข้าเงื่อนไข เวลานะฮะ ก็เป็น EA is not running ก็เดี๋ยวลองมาเทสกันครับ ดูจากเวลานะครับ EA is not running เพราะว่าตอนนี้แท่งเทียนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ ดูจากใน date date นะฮะ 2010 ดูใน time ครับ time ชั่วโมงที่ 22 ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราตั้งระหว่าง 13 ถึง 17 ใช่ไหม เวลาที่ 13 ถึง 17 ตอนนี้มันยังไม่เข้า ตอนนี้ตี 5แล้วตี 5ก็ยัง not running อยู่นะครับ แต่พอ 13 เมื่อไหร่เนี่ยจะรันทันทีเลย เนี่ยเห็นไหมฮะ EA is running เพราะว่าแท่งเนี้ย 13 แล้ว แต่มันยังไม่เข้าเงื่อนไขเข้าเงื่อนไขละ พอถึง 17 เนี่ย EA ก็จะหยุดรัน ก็จะไม่มีการทำงานนะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับตรงนี้นะครับ EA เนี่ยจะมีการเปิด จะมีการปิดออเดอร์ของมันเองด้วยใช่ไหมครับ โดยที่ไม่ใช่stop loss แล้วก็ take profit นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า EA เปิดออเดอร์เนี่ยไปแล้วเนี่ย แล้วช่วงที่มันต้องปิดออเดอร์เนี่ย มันอยู่ในช่วงที่ not running เนี่ย มันก็จะไม่ปิดออเดอร์ให้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาช่วงที่มันปิดออเดอร์เนี่ย โค้ดที่มันปิดออเดอร์เนี่ยออกมาข้างนอกดีกว่าเนาะ ครับออกมาข้างนอกก็คือไม่ต้องเช็คเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าการปิดออเดอร์สำคัญนะสำคัญกว่าการเปิดออเดอร์ การเปิดออเดอร์คือเปิดตามเวลาของมันนะครับ ส่วนปิดออเดอร์เนี่ย ปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องปิดตามเวลา